สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็พบกับเจอีกเช่นเคยนะคะที่ CCP Premium Car แห่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเจก็มีข่าวดีจะมาบอกท่านผู้ชมนะคะ จะบอกว่าวันนี้เนาะ จะเรียกว่าลดแลกแจกแถมเลยก็ได้นะคะ มันเป็นช่วงโปรโมชั่นที่เราจะมาคืนกำไรให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรคะเดือนที่แล้วนะคะ เราฉลองยอดขายนะคะ ครบเขาเรียกทะลุเป้า 100%นั่นเองนะคะ แล้วก็เดือนนี้เราจะมาคืนกำไรให้กับท่านผู้ชมกันค่ะ แล้วเราก็ที่เห็นเลยนะคะรถที่จอดเรียงกันอยู่หน้าร้านนี่นะคะ มอบส่วนลดให้กับคุณลูกค้าตั้งแต่ 40,000 ถึง 100,000 บาทกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีรุ่นไหนบ้างค่ะ มาดูเจ้าคันแรกกันเลยนะคะท่านผู้ชม คันนี้นะคะเป็น Mercedes-Benz E300 BlueTEC Hybrid Estate ค่ะ เป็นโฉมปี 2014 นะคะ แต่ว่าคันนี้เราจดทะเบียนปี 2015 นะคะท่านผู้ชมที่สำคัญนะคะ เลขไมล์จะอยู่แค่ 102,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดิมนะคะ คันนี้เราตั้งขายกันอยู่ที่ 1,350,000 บาทนะคะ ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปอยู่นะคะ 10 วันเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นในร้านเราทุกคันเลยนะคะคันนี้ลดไปเลยค่ะจุกๆ 100,000 บาทนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะคันนี้ตรวจเช็คตรงตามระยะทุกระยะเลยนะคะแล้วแถมเป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียวตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะเดี๋ยวเจพาท่านผู้ชมไปดูรถคันถัดไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะคันต่อไปนะคะจะเป็น Mercedes-Benz C300e ตัวนี้จะเป็น MG Sport นะคะท่านผู้ชมคันนี้นะคะเป็นรุ่นโฉมปี 2020 นะคะจดทะเบียนปี 2021 นะคะเลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 67,000 กิโลเท่านั้นค่ะโอ้โหสวยใสกริบๆเลยนะคะที่สำคัญก็เป็นรถมือเดียวอีกนั่นเองนะคะเดิมนะคะเราขายกันอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะคะวันนี้ลดไปเลยค่ะ 100,000 บาทค่ะท่านผู้ชมอยู่ที่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองค่ะโอ้โหน่าใช้ทุกคันเลยใช่ไหมคะยังไม่จบค่ะเดี๋ยวเจพาไปดูคันถัดไปต่อนะคะ แล้วก็คันที่ 3 ของเรานะคะคือรูปหล่อโฉมงามคันนี้นะคะก็ไม่ใช่ใครเลยค่ะเป็น BMW 525 DM Sport นั่นเองนะคะท่านผู้ชมคันนี้เป็นโฉมรุ่นปี 2015 นะคะจดปี 2017 ค่ะท่านผู้ชมและแถมนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 92,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะโอ้โห ท่านผู้ชมจะบอกว่ารถเราเนี่ยสวยทุกคันเลยค่ะรวมถึงคันนี้เป็นดีเซลล้วนนะคะน่าใช้มากๆเลยค่ะราคาเดิมที่เราตั้งไว้นะคะจะอยู่ที่ 1,390,000 บาทค่ะแต่วันนี้นะคะท่านผู้ชมเราขายเพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะโอ้โหถือว่าน่าใช้กันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นดีเซลล้วนด้วยนะคะที่สำคัญนะคะโอ้โหการตอบสนองเท้าดีมากอัตราเร่งมาเต็มนะคะจะบอกว่าคันนี้ประตูจะเป็น soft close แล้วด้วยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเจจะพาท่านผู้ชมไปดูต่อเลยค่ะ นี้เลยนะคะ พระเอกสุดหล่อของเจเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าคันนี้ love love นะคะ คุณผู้ชม คันนี้จะเป็น BMW 420D Coupe M Sport นะคะโฉมปี 2014 ค่ะ จดทะเบียนปี 2015 นั่นเองค่ะ แล้วก็ไมล์แท้เขาเนี่ยจะอยู่ที่ 83,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะท่านผู้ชมไม่แพ้จุกๆ 100,000 บาทนะคะ เพราะว่าเดิมเราตั้งขายอยู่ที่ 1,690,000 บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราขายกันอยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะ คันนี้จะบอกว่าดีเซลล้วนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้คือสายดีเซลนะคะชอบความแรงนะคะ ไม่พ้นเลยนะคะ 420D รีบมาจับจองกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันนึงค่ะ คันถัดไปเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะท่านผู้ชมเป็นไงคือจะบอกว่าอยู่กับเจเนี่ยชอบมากเลย เหมาะกับ สุภาพสตรีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาดูออร่ามากๆเลยนะคะคันนี้นะคะสำหรับ Audi TT 2.0 นะคะตัวนี้จะเป็น TFSI นะคะ คุณผู้ชมแล้วก็จะเป็น Quattro แล้วด้วยนะคะ คือแรงม้ามาดีแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยช่วงล่างแน่นปึกเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถโฉมปี 2015 ค่ะ จดทะเบียน 2017 นะคะ ที่สำคัญไมล์น้อยมากค่ะ คันนี้อยู่ที่ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับราคานะคะอ๋อน่าตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าราคาเดิมนะคะ เราตั้งขายกันอยู่ที่ 1,890,000 บาทค่ะ และแต่สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องพิเศษค่ะ รับไปเลยค่ะ 1,790,000 บาทค่ะ ท่านผู้ชม ประหยัดไปเห็นๆเลยนะคะ 100,000 บาทเลยนะคะท่านผู้ชมจะบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับสาวๆแบบทรงสปอร์ตแบบเจเลยนะคะ มารับไปเลยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจขออนุญาตนะคะ เราขอเปิดโปรโมชั่นเพียง 5 คันนี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะคะ จริงๆ เรามีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยค่ะสำหรับรถอีกหลาย ๆ คันที่จอดอยู่ในร้านเรานะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณภาพมาคับแก้วมากๆค่ะ เพราะว่าทุกคันที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ รถไม่มีชนเลย ไม่มีชนหนัก ไม่จมน้ำแล้วก็ไมล์แท้ทุกคันค่ะ ที่สำคัญที่ร้านเรายังมีwarranty ให้ในทุกๆคันอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเจอาจจะต้องขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ เนื่องจากอาจจะมีเวลาจำกัดนิดนึงนะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจติดตามโปรโมชั่นดีๆ จากทางร้านเรานะคะ กดติดตามนะคะ follow นะคะ แล้วก็กดถูกใจกดไลค์ให้กับเจด้วยนะคะแล้วเจจะมาทำโปรโมชั่นดีๆ ให้กับท่านผู้ชมใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เจต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ